กราบสวัสดีพี่ๆนะคะพบกับช่องทีเด็ดหวยเจ้น้ำพารวยนะคะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้น้องน้ำด้วยนะคะและที่สำคัญฝากกดติดตามนะคะเพจเจ้น้ำพารวยด้วยนะคะน้ำจะลงแนวทางในเพจให้พี่ๆเรื่อยๆนะคะ วันนี้นะคะน้ำจะมาสอนสูตรพิกัดบนสามตัวนะคะพิกัดบนสามตัวนะคะสามารถเล่นสามตัวได้ด้วยนะคะบางทีมันก็แตกสามตัว ตรงสามตัวโต๊ดนะคะ สูตรง่ายๆเลยนะคะวันนี้นะคะผลของค่าย ทองนะคะหรือว่าค่ายไหลนั่นเองนะคะผลนะคะน้องน้ำจะเอามาใช้นะคะในการคิดวิเคราะห์ให้พี่ๆวันนี้นะคะ ถ้าใครขี้เกียจคิดนะคะว่าสูตรแต่ละวันใช้ตัวไหนนะคะสูตรวันนี้ใช้อะไรยังไงนะคะมีกลุ่มแนวทางนะคะกลุ่มแนวทางให้พี่ๆนะคะ สามารถเข้าไปได้เลยนะจ๊ะอ่ามาวันนี้นะคะเดี๋ยวน้ำจะมาสอนนะคะสูตรนะคะ วันนี้นะคะ รอบที่ห้าสิบเอ็ดนำไปเล่นรอบที่ห้าสิบสองนะคะห้าสิบเอ็ดไปเล่นห้าสิบสองนะคะนั่นก็คือใช้สองบนนะคะบวกกันนะคะเป็นเก้านะคะ เป็นศูนย์เป็นหนึ่งนะคะอ่าเรามาดูผลที่ออกรอบห้าสิบสองนะคะเข้าเด้งๆไปเลยนะคะ ถัดไปนะคะ ก็ใช้แปดบวกศูนย์นะคะแปด เป็นแปดเก้าศูนย์อ่ะเรามาดูผลรอบที่ห้าสิบสามนะผลรอบที่ห้าสิบสามนะคะผลรอบที่ห้าสิบสามคือแปดสองสามหนึ่งหนึ่ง ห้าสิบสาม แปดสองสาม หนึ่งหนึ่งอ่ะเรามาดูเป็นยังไงเข้านะคะ รอบนี้ก็เข้านะคะวิธีการเล่นนะคะกดรวดสิบเก้าประตูนะคะบนนะคะเฉพาะบนนะคะหรือจะเล่นวิ่งนะคะเห็นไหมเผื่อมันออกอย่างเงี้ยนะถัดไปนะคะ ก็ใช้สองบวกกับสามนะคะ เป็นห้าหกเจ็ดอ่า เรามาดูผลรอบที่ห้าสิบสี่นะคะ รอบที่ห้าสิบสี่ เป็นเก้าหกสาม เก้าหนึ่งเข้าไหมเอ่ยเข้านะคะ ถัดไปนะคะ ก็ใช้นะคะ หกบวกกับสามเนาะ หกบวกกับสามนะคะหกบวกกับสามเป็นเก้านะคะเก้า สิบ สิบเอ็ดนะคะใช้หลักหน่วยนะไปนะคะผลรอบที่ห้าสิบห้านะคะ ผลรอบที่ห้าสิบห้าก็คือเก้า สาม ศูนย์นะคะเก้า สี่โอเคเข้าไหมนะคะโอ้โหรอบนี้เห็นไหม เด้งๆไปเลยจ้าถัดไปนะคะ ก็ใช้สามบวกกับศูนย์นะคะเป็นสาม สี่ ห้านะคะเรามาดูผลรอบที่ห้าสิบหกนะคะ ห้าสิบหกนะคะผลที่ออกก็คือ เก้า สี่ หนึ่ง สี่ หกนะคะ อ่ารอบนี้ก็เข้านะคะสี่เข้าเนาะถัดไปนะคะ สี่บวกหนึ่งนะคะเป็น ห้า หก เจ็ดนะคะ ห้าสิบเจ็ดนะคะผลรอบที่ห้าสิบเจ็ดคือ หนึ่งหกสองนะคะหนึ่งหกสองสี่แปดอ่าเข้าหรือเปล่าเอ่ยรอบนี้ก็เข้าเหมือนกันนะคะพี่ๆ ถัดไปนะคะก็ใช้นะคะ หลักสิบบนไอ้หลักสิบบนถูกต้องแล้วสิบบนบวกกับหน่วยบนนะคะเหมือนเดิมหก เจ็ด แปด แปด เก้า ศูนย์อ่ะเรามาดูรอบที่ห้าสิบแปดนะคะรอบที่ห้าสิบแปดผลที่ออกคือสี่ เก้า ศูนย์ เก้า สามเป็นไงรอบนี้โอ้โหเด้งเด้งแม่ ไม่แตกสามตัวไม่เป็นไรแต่ออกเด้งเด้งนะคะ มานะคะถัดไปนะคะก็ใช้นะคะสิบบนบวกหน่วยบนเหมือนเดิมเป็นเก้า สิบ สิบเอ็ดอ่ะเรามาดูรอบที่ห้าสิบเก้า รอบที่ห้าสิบเก้าผลที่ออกคือหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะคะหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งเนาะ อ่า ผลรอบนี้ก็ออกเด้งๆเหมือนกันนะ เห็นไหมออกเด้งๆเหมือนกันนะถัดไปนะคะก็ใช้นะคะ สิบบนบวกหน่วยบนเหมือนเดิมเป็นแปดเก้าศูนย์นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าสูตรเนี้ยน้ำจะเล่นยาวๆไปกี่รอบนะคะ มาดูพร้อมกันรอบที่หกสิบผลที่ออกคือศูนย์หกหกนะคะหนึ่งเจ็ด เป็นยังไงรอบนี้อ่าเข้าเหมือนกันนะคะ ถัดไปนะคะ ใช้สิบบนบวกสิบล่างนะคะเอ้ยสิบบนบวกหน่วยบน หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสอง สิบสาม สิบสี่นะคะ หกสิบเอ็ดนะคะ หกสิบเอ็ด ผลที่ออกก็คือเก้าสองศูนย์นะคะสี่เจ็ด อ่าเข้านะจ๊ะ รอบถัดไปนะคะ ใช้นะคะ เหมือนเดิมนะคะนำมาบวกกันนะคะสองตัวนี้นำมาบวกกันนะคะ อ่าสองบวกศูนย์เท่ากับสอง สาม สี่นะคะ ผลที่ออกนะคะรอบที่หกสิบสองนะหกสิบสองผลที่ออกคือสี่หนึ่งเจ็ดนะคะสี่หนึ่งเจ็ดห้าหกนะจ๊ะ รอบนี้เป็นไงรอบนี้ก็เข้าเหมือนกันนะคะถัดไปนะคะก็ใช้นำมาบวกกัน เป็นแปดเก้าศูนย์นะคะแปดเก้าศูนย์อ่ะรอบหกสิบสามเป็นยังไง รอบหกสิบสามนะคะผลที่ออกก็คือนะคะผลที่ออกก็คือหกสิบสามเป็นยังไง แปดนะคะ แปดห้าห้านะคะแปดห้าห้าเก้าห้านะคะ อ่าเรามาดูซิเป็นยังไง รอบนี้ก็เข้าเหมือนกันนะคะเห็นไหมเข้ายาวๆกันเลยนะคะถัดไปนะคะห้าบวกห้านะคะห้าบวกห้าเป็นสิบนะคะเป็นศูนย์ หนึ่ง สองนะสิบ สิบเอ็ด สิบสองนะคะหกสิบสี่นะ หกสิบสี่ ผลที่ออกคือศูนย์ หนึ่ง หนึ่งนะคะสอง สอง ผลลัพธ์เป็นยังไงแม่โอ้โห เด้งไม่ไหวนะคะเด้งไม่ไหวเลยนะคะถัดไปนะคะอุ๊ย ถัดไปนะคะ สักครู่นะ ถัดไป ใช้นะคะหลักหน่วยบนกับสิบบนมาบวกกันสอง สาม สี่นะคะ หกสิบห้า ผลที่ออกคือ สาม เจ็ด สี่นะคะสอง หนึ่ง เข้าไหมโอ้โห เข้าไม่ไหวนะแม่ เจ็ดบวกสี่นะคะเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดนะคะสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนะคะ ผลรอบที่หกสิบหกนะคะ รอบที่หกสิบหกคือแปด หก สามนะคะเก้า สี่ เออแปด หก สาม เก้า สี่เป็นไง เข้านะคะรอบนี้นะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าน้ำพาเทสสูตรตัวนี้เข้ากี่รอบนะ หนึ่งนะคะสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้ารอบนะคะใช่ไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเข้าสิบห้ารอบติดนะคะไม่มีหมุดหลุดเลยนะคะกับสูตรนี้นะคะ พี่ๆนะคะก็สามารถนะคะเอาไปทัดทดทดทดลองใช้ดูนะคะว่ามันจะออกพิกัดบนหรือพิกัดล่างนะคะกับสูตรที่น้ำคิดมานะคะ สูตรแต่ละสูตรนะคะสามารถสับเปลี่ยนกันไปได้เลยนะคะแต่ละวันนะคะเพราะเลขมันไม่ได้อยู่คงที่นะคะตัวนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับสูตรพิกัดบนสามตัวนะคะเดี๋ยวรอบหน้านะจะหาสูตรแล้วก็เทคนิคดีๆมาฝากพี่อีกนะคะสำหรับวันนี้น้ำลาไปแล้วแล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ